สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชวนชาวพุทธร่วมเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชา สืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ
วันมาฆบูชาที่ใกล้จะมาถึงในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ จังหวัดจันทบุรีได้จัดงานวันเพ็ญเดือนสามมาฆบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้เชิญชวนชาวพุทธแต่งกายชุดขาวปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสืบทอดพระพุทธศาสนาละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ตลอดเทศกาลระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดใกล้บ้านแต่ทั้งนี้ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จังหวัดจันทบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงอำเภอท่าใหม่จะจัดพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าและในช่วงค่ำจัดให้มีพิธีเวียนเทียนเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทางด้านนายสมชาตินงนุชวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีจึงขอชวนพี่น้องประชาชนและพุทธศาสนิกชนร่วมกันเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมและร่วมกันเวียนเทียนในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดบูรพาพิทยารามอำเภอท่าใหม่ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
คือการจัดงานวันมาฆบูชาประจำปีนี้นะครับก็ถือว่ามีความสำคัญ ซึ่ง ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับเราก็มีโครงการที่จะให้พุทธศาสนิกชนนั้นไปฉลองวันวาเลนไทน์กันในวัดนะครับไปรับบุญด้วยกันนะครับกิจกรรมต่างๆเราก็จะมีการเวียนเทียนนะครับมีการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าตอน ตอนค่ำก็จะมีเวียนเทียนโดยเราประชาสัมพันธ์ไปทุกอำเภอให้แต่ละอำเภอนั้น นะครับดำเนินการ ประสานงานกับวัดในพื้นที่ นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ไป ทำบุญ สร้างกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาโดยพร้อมกันนะครับ ตรงส่วนนี้เรารับผิดชอบทั้งทั้งจังหวัดนะครับเราจะมี นักวิชาการวัฒนธรรมซึ่งจะไปเป็นผู้ประสานงานตามวัดต่างๆส่วนในภาพของจังหวัดนะครับ ก็คือเราจะจัดที่วัด บุรพาพิทยารามซึ่งเป็นวัดของท่านเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะครับ ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมก็จะไป ดำเนินการ เชิญชวนพี่น้องมาร่วมทำบุญตักบาตรในช่วงเช้ากันนะครับ แล้วก็ในช่วงค่ำนะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เราก็ได้เชิญชวน ประชาชนในพื้นที่และก็บริเวณใกล้เคียงนะครับ ไปร่วมการเวียนเทียนโดยพร้อมกันนะครับ แล้วก็ในการดำเนินงานในครั้งนี้ ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านเกรียงเดชเข็มทองนะครับ ท่านได้ไปเป็นประธานในพิธี นำพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนกัน ซึ่งเราจะเชิญชวน ทุกท่านนั้นไปร่วมทำบุญกันณ ณ วัดที่ในพื้นที่ที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่